<laughs> เสียงหลาน <laughs> เป่าพร้อมกันเลย รอบนี้ ได้เค้กมาสองอัน แยมอันหนึ่งครีมอันหนึ่ง
เอายัง
Happy birthday to you พวด
เอายัง
โอ้โห สุดยอด
ลมดีอยู่
นะ
ยังลมดีอยู่
ยังลมดีอยู่ อ้าว ได้เวลาตัดแบ่ง ส่งจาน ไป
อันนี้ของใคร
ไม่รู้ ของใครก็เอาไป เอาครีม เอาคนละชิ้นเลย อย่างละคู่
โอ้ยพูดเมาไหวกลัวไม่หมด
ไม่ไหวหรอก
เอาก็ตัดชิ้นน้อยๆ จะได้กินหลายรสชาติ ไม่ต้องตัดชิ้นใหญ่ง่าย อ่า วันนี้เค้กมันหมดร้านเขาเลยนะนี่
อืม
ถอดเทียนก่อน ดีได้กินหลายรส มือกง ฮ่าผ่าง่ายรอบนี้ <laughs> รอบนี้ผ่าง่าย ไม่ต้องเล็ง
ตัดกลางไปเลย
ตัดเลย เวลาไม่คอยท่า
ตัดสี่ชิ้น
จั่วเดียวสิ อย่าไปอย่าไปลากเออ
ตัดลงไปกดลงไปอย่าไปลาก
อย่าไปลาก มา
มันไม่ใช่ตัด่อย่างอื่น
แม มือเซียนตัดหลายครั้งแล้ว
ฝีมือตก
อืม ซอยอีกเหรอ
ชิ้น
พอแล้ว เดี๋ยวมันจะเละไหม ชิ้นไม่ใหญ่ดอก มันอันแค่นี้
ใหญ่นะ
เอาเออ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตัด ตัดนี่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  ตัดเลย
ตัดลงไปเลยอย่าไปลาก
โชะ เออ อันเนี้ยสี่หมดแน่ คนละชิ้นโตเลย
อันนี้อันนี้
ระวังมือมือมือ
ไม่ต้องหรอกนะ
โชะเรียบร้อย แจกคนละชิ้น ข้างนู้นน่ะมือ อืม อ้าว ใครเอาอะไร อ้วนเอาอะไร
ไอ้อ้วนเอาสองอย่าง
ไอ้อ้วนเอาสองอย่าง
ช้อนรองรับช้อนโกดช้อนโกด
เอาชามมาใกล้ๆ
ตัวน่ะตัดอะ
ช้อนโกดวะโกดตัวนี่ เออ เออ
อ้าว ของอากงชามนี้ อ๋อไม่ใช่
นี่
ชามนู้น
เอา โอ้ อ่ะ